อาจารย์คะคุณอนุทินเขาบอกว่ายังไงคะว่าการไปของรัฐบาลเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสี่อย่างด้วยกันสี่อย่างที่ว่าคืออะไรบ้างคะ
ที่จริงมันต้องมีห้าอย่างนะแต่ว่าเวลาแกบอกสี่
ค่ะ
นายกพ้นจากตำแหน่งซึ่งก็
อ่า
ไม่รู้ว่าอะไรได้ทั้งนั้นที่มันเป็นเหตุที่ทำให้พ้นตำแหน่ง อันที่สองคือนายกลาออก
ค่ะ
อันที่สามคือยุบสภา อันที่สี่รัฐบาลไม่ได้รับความไว้วางใจ
ค่ะ
นะอันที่ห้าคือมีคนมายึดอำนาจอ่ะผมว่าห้าอย่าง
อาจารย์เพิ่มอันที่ห้านะคุณอนุทินพูดถึงสี่อัน
แต่คุณแต่คุณประยุทธ์จะทำยังไงคุณประยุทธ์ทำสองอย่าง ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่ทำอะไรทั้งนั้นยื้อ
ค่ะ
ยื้อลากกระชากฉุดกระชากลากถือไปเรื่อยๆแก้ไขปัญหาปมนั้นปมนี้ไป อีกอันหนึ่งถ้าไม่ไหวจริงๆนะ ก็คือปรับครม.
อืม
ถ้าปรับครม.เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ option ที่จะยุบสภาและลาออกเนี่ยมาลดมาลดอุณหภูมิไปเลยเราก็ต้องดูอะไล่ดูตามนี้ก็แล้วกันเอาช่างมันเถอะนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆเราก็สนใจเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องรอบตัวเรานะ
ค่ะ
เรื่องของแพงเรื่องยังแก้ปัญหาราคาน้ำมันดีเซลไม่ได้แก้ปัญหาก๊าซหุงต้มไม่ได้แก้ปัญหา เอ็น จี วี ไม่ได้ แก้น้ำมันแพงไม่ได้นะอันนี้มัน
แก้น้ำมันแพงไม่ได้แต่ว่าแก้เรื่องของหมูแพงไก่แพงเนี่ยราคาลดลงมาแล้วนี่คะอาจารย์คะ
นิดเดียวปะโถเอ้ยก็ไปไปบังคับให้เขา
<laughs> ไม่ส่งออก
เข็นหมูออกมาจากห้องเย็นอะไรเงี้ยเอออะไรก็คือคืออย่ามาคุยมากนะ
เออ <laughs>